สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะสามก็จะมาสอนการทำลายน้ำนูนๆนะคะ หรือเป็นข้อความนูนๆที่กำลังฮิตในตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนเอาไปทำเป็นลายน้ำสติกเกอร์ไลน์ก็ได้นะคะ โลโก้หรือว่าตกแต่งป้ายร้านค้าอื่นๆได้หมดเลยนะทำคอนเทนต์ได้หมดเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ทุกคนกดไปที่ตัว T นะอักขระหรือจะเขียนเองก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ อันนี้สามจะพิมพ์นะคะ ทุกคน อมยิ้มอ่านะคะ ตรงนี้ใช้เป็นฟอนต์ตรงนี้นะคะ ฟอนต์ชื่อ ฟอนต์ที่สามพาโหลดนะคะ ฟอนต์ชื่อ เอฟ ซี Candy นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็ตรงช่องว่างตรงนี้เราอยากให้แคบหรือกว้างเราก็ปรับได้เลยนะคะ จะอยู่ตรงช่องว่างขวางขวาสุดนะคะ ทุกคน พอเราโอเคแล้วกดถูกได้เลยอมยิ้มเราอยากเขียนอะไรนะคะ ก็เขียนได้เลย อย่างเช่น สวัสดีนะคะ อ่ะ เราก็มาเลย พอเป็นลายน้ำแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยเป็นรูปภาพธรรมดานะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะ เราก็จะกดตรงนี้เลย รวมเข้าด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันจะมี layer ที่เสริมมาให้อยู่แล้ว กดรวม layer กดโอเคนะคะ มันก็จะได้เป็นภาพธรรมดาเคลื่อนย้ายได้แล้วนะคะ ทุกคน ต่อมาเราก็กด Alpha Lock นะคะ แล้วก็กดไปที่แปรงตรงนี้ให้มันเป็นรูปแปรงนะคะ ทีนี้เราอยากได้สีอะไรนะคะ เราก็ใส่ได้เลยทุกคน ตรงนี้ก็ไล่สีตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้สามก็จะสลับสลับอักษรและสีแล้วกันนะคะ ทุกคน สีเขียวอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ใครชอบสีพาสเทลก็ใส่พาสเทลนะคะ ใครชอบสีเข้มก็ใส่สีเข้มนะ อ่าโอเค ตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆใส่ไปนะคะ สวัสดี เราก็จะสามารถใส่สีเหลืองสองข้าง แล้วก็สวัสดีก็จะเพิ่มเป็นสีชมพูเหมือนเดิมเลย ดูจากสีข้างบนก็ได้นะคะ ก็คือกดค้างเนาะ กดค้างไปที่สีนั้นนะคะ แล้วก็มาระบายได้เลย ก็จะช่วยประหยัดเวลานะคะ ทุกคน ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ เราจะทำให้อักษรมีความนูนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดนะคะ ให้กดพื้นหลังเป็นสีดำ แล้วก็เลือกตรงแปรงนะคะ ทุกคน กด layer นี้นะคะ layer อมยิ้มเนี่ย แล้วก็กดไปที่แปรง filter กดมาที่รูปแบบนะ มันจะมีปรับสีเบลอ กดไปที่รูปแบบนะคะ แล้วก็ลากมาฝั่งขวานะคะ ทุกคน มันจะมีความนูนอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ปึ๊บ มา มาแล้วนะคะ ทุกคน ความนูนตรงนี้เขาก็จะให้เราปรับแสงเห็นไหม แสงตรงนี้ก็จะเลือกความแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแสงส่องตรงไหนให้มันมีความนูนนะคะ ละมุนละมุน พอเราโอเคกับตรงนี้แล้วเห็นไหม อันนี้คือแล้วแต่ความชอบเลยนะ พอเราโอเคแล้วเรากดถูกได้เลย น้องอมยิ้มของเราก็จะมีมิติขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆเนาะ แล้วก็เสริมให้อักษรเห็นชัดนะคะ ก็จะกดเพิ่ม layer ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดฟิลเตอร์ แล้วก็เพิ่มไปที่แสงเงา สามจะกดเส้นขอบก่อนนะ ให้มันเป็นสีขาวก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเพิ่มอีก layer หนึ่งไว้ข้างล่างสุดเนาะ แล้วก็กดฟิลเตอร์ แล้วก็เลือกแสงเงานะคะ ตรงนี้มันก็จะได้เป็นแสงเงาข้างหลังแล้ว เราก็ไปใช้แต่งงานได้ละมุนมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นอ่ะ สามก็จะรวม layer นะคะทุกคน สมมุติเราลองเพิ่มข้างหลังนะคะ ให้เป็นเหมือนแบบสีพื้นเบจๆนะคะ แบบนี้ อ่า เป็นสีเทาๆแล้วกัน แล้วก็เพิ่มสีน้ำตาลนะคะ อ่า มันก็จะเห็นชัดขึ้นนะทุกคน เห็นไหม อันนี้ก็จะกดลบไปบรรทัดไป นี่นะคะ ทุกคน มันก็จะละมุนชัดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นเทคนิคที่กำลังฮิตตอนนี้เลยนะคะ ก็ ibis เป็นโปรแกรมที่ฟรี แล้วก็สามารถทำลูกเล่นได้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เอาไปเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ไปแต่งป้ายร้านหรือทำอะไรได้หมดเลยนะ สติกเกอร์ไลน์ลายน้ำต่างๆนะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครอยากให้สามสอนทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ